ผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเที่ยวนะครับเดินทางไปที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับด้วยรถมอเตอร์ไซคคันนี้นะครับระยะทางไปกลับเนี่ยก็ประมาณ300ยกิโลเลยนะครับเนี่ยผมจะขี่รถคันนี้ไปแบตหมด รวยแล้วไง <the> แหมเงยเดินหมดได้ไงวะต่อยเขียนให้นะครับเขียนกระตุกไหมครับ ยีไม่ยากต้องขอบคุณที่สำรวจทอประทายมากเลยนะครับที่ช่วยผมเนี่ยอันนี้ถึงอำเภอประทายนะครับเดินทางกัต่อเลยรถผมก็ บอกตรงเลยว่าไปได้ทุกที่เลยครับไม่เคยกลัวตำรวจไม่เคยกลัวด่านอะ่ะมาเลยเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่มีอะไรผิดนะครับก็ถูกหมดทุกอย่างอะ่ะเราจะกลัวทำไมถ้าเราไม่ได้ทำผิดนะกล้องผมก็มีด้วย่ะไปต่อเลยครับ เช่นเนี้ยจะขับไกลได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็มาลองให้ดูเลยนะครับเนี่ยลองแบบขี่ทางไกลให้ดูเลยความเร็วก็ใช้ความเร็วด้วยนะครับไม่ได้ขี่จะช้านะไม่ได้ขี่แค่เจ็ดสิบแปดสิบนะครับก็ขี่เร็วด้วยประมาณร้อยร้อยยี่สิบนะครับความเร็วที่ใช้ในการเดินทางไกลนะ ไปครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงตรอทอพุทธิสงนะครับก็เดินทางมาแล้วประมาณ40กิโลนะครับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามนะครับผมคิดว่าน่าจะอีกชั่วโมงหนึ่งนะคิดว่าน่าจะถึงนะครับเพราะว่าผมไม่อยากขับเร็วนะครับจะยืนพื้นอยู่ไม่เกิน120นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยที่ผมเดินทางที่ขับรถซูนิกคันนี้มาเลยปกติมาเนี่ยผมผมจะขนใส่กระบะมานะครับครั้งที่มาล่าสุดเนี่ยเอาขนใส่กระบะแล้วก็ไปขี่ตอนที่มีงานจัดงานเที่อยู่ที่ทะเลสาบทุนุกุลาแต่วันนี้ผมแบบอยากได้ฟิวแบบขับรถมอเตอร์ไซค์ไปอะ่ะนะครับ ไม่ได้ขี่นานแล้วคิดถึงสมัยตอนเป็นวัยรุ่นเนาะอฟุ่นเหมือนตัวเองแก่เลยไปกันต่อเลยครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไปถึงเนี่ยเขาะจะเปิดหรือเปล่าถ้าไม่เปิดผมก็จะไปนั่งเล่นหากินอะไรเย็นๆแถวนั้นแหละไหนๆก็มาแล้ว โอเคไปกันต่อเลยเรนสายตุ้งกุลาอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับเนี่ยอ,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 อีก46กิโลแต่เราต้องออกจากชุมพลอีกนะออกจากชุมพลอีก คิดว่าน,น่าจะประมาณเกือบๆ40กิโลนะครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกําลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมจะสู้ได้ไปถึงขนาดไหนนะทํามาหลายคิรอบคิดไปขับรถเนี่ยยังไม่เห็นมีคนดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงอำเภอชุมพลบุรีแล้วนะครับอีกประมาณ40่สิบกิโลนะครับถึงจะถึงทะเลสาบทุ่งลุระก็กล้องผมอาจจะถ่ายให้ดูทุกช็อตไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแบตเตอรี่มันความจุน้อยนะครับเป็นกล้อง,งราคาถูกนะครับแบตผมเอามาสามก้อนนะครับก้อนนึงจะถ่ายได้ประมาณ30นาทีนะครับ อ่ะต่อไปกันต่อเลยครับผม ก็คิดเป็นเงินก็คือ120บาทแล้วนะครับแต่ยังไปไม่ถึงทะเลสาบทุกุราเลยสามคันนะครับเนี่ยเดี๋ยวหมดคันนี้แล้วผมจะลองแซงให้ดูทดสอบอัตราเร็งให้ดูนะครับ เล่นก็ถือว่าดีอยู่นะสําหรับการเล่นแซงนะไม่ใช่เป็นว่าเรามีรถเครื่องให,ใหญ่แล้วเราจะต้องขับเร็วนะครับเราอาจจะเอาไปใช้ในเวลาจําเป็นแค่นี้ก็พอนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ชอบขับเร็วนะครับก็ขับพอประงานนะถ้ารถมีเครื่องกาลังดีเราก็ใช้เวลาจําเป็นอยางเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยขึ้นนะครับ <c oughs> เดี๋ยวขอเตือนใมั่นก่อนนะครับไม่มั่นใจเดี๋ยวตอนเย็นแล้วผมกลัวปั๊มจะปิดหมดร้อยเจ็ดสิบบาทเหรอยังไม่ถึงเลยนะครับ ก็จริงๆมันไม่หมดหรอกผมเตือนเผื่อไว้นะครับเวลาเหตุจํจำเป็นอย่างเงี้ยเดีข้างหน้าก็จะเป็นทางแยกเข้าทะเลสาุ่งกุลานะครับอ่เียวซ้ายตรงนี้แหละนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาเองนะมาคนเดียวด้วยปกติอย่างน้อยผมต้องมากับน้องสองคนนะครับวันนี้ก็ตัดสินใจมาคนเดียวเลยก็เป็นไงเป็นกันอะ่ะถ้าพังก็คือเทอให้น้องเอากระบะามายกแค่นั้นเองอตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับโองการเดินทางมันร้อนมากเลยครับเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นหน้าฝนแต่ว่าอากาศร้อนมากเลยน่าจะปิดนะคิดว่าเนี่ยครับปิดไม่มีกำหนดเลย ก็ไม่มีร้านค้าขายอะไรเลยนะครับแต่ผมจะขี่รถทัวร์ให้ดูแล้วกันเนาะก็เนี่ยครับบรรยากาศทะเลสาบทุ่งกุลาในวันที่ไม่มีคนมาเที่ยวผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะดูน้ำสีสวยไหยครับสวยเนาะผมว่า ถึงจะไม่มีคนไม่เป็นไรเนาะขอแดดแบบมีที่แบบพักไนเงี้ยขอแค่ที่พักเหนื่อยให้ผมพักกินน้ำกินผ้าสักนิดนึงก็ยังดีเนาะเลสาบพื่อนกุลาโอ้โหมวยแก้วด้วย มรถย,งยางลวกทำไงวะเดินทางไกลด้วยเนะี่ยฝังนี้ก็น้ำสวยเหมือนกันแต่นี่มีเพรฝั่งนี้นะมีเพร่แค่ฝั่งนู้ ก็แบบเงียบเงามากเลยทุกคนก็ประมาณนี Luckily, Hence, ้นะครับสถานการณ์โควิดนาไปไหนไม่ไ <siento> ด้ผมก็พามาได้แค่นี้แหละครับโอเคเดี๋ยวผมขอพักรถก่อนนะครับเฮ้ยายทะเบียนผมหายว่ะทุกคนหายตอนไหนวะใ้พพรก็หายด้วย ว่าแล้วเสียงอะไรโอ้โหอย่างเส็งอะ่ะ it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right Staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we'd hook up in my car drive it so far play your guitar you'd show me your heart let down our Think with our hearts, stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be.